สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาท่านนะครับ มาทำตำทะเลไผ่บงหวานนะครับ ก็เป็นอาหารทะเลนะครับ ผสมกับไผ่บงหวานนะครับ นี่เป็นหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ของไผ่บงหวานดิบๆนะครับ เรามาล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ จากนั้นเราก็นำมาใส่จานไว้นะครับ นี่ไผ่บงหวานเป็นไม้หน่อไม้ไผ่นะครับ จากนั้นเราก็ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกนี่ล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวกนะครับ ให้สุกนะครับ แล้วก็เราก็จะมีกุ้งนะครับ กุ้งก็เช่นกันนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดไว้นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องประกอบนะครับ เครื่องเคียงนะครับ ก็คือมะนาวนะครับ มะเขือทั้งสองมะเขือเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็คือตำทะเลไผ่บงหวานนะครับ เราพริกขี้หนูนะครับ ลงมาแล้วก็กระเทียมนะครับ แล้วก็โขลกลงไปในครกนะครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ในครกนะครับ นะครับ จะได้แตก จะได้มีรสชาติที่หอมอร่อยเผ็ดจัดจ้านนะครับ ครับ เมื่อเราตำนะครับ หรือว่าโขลกนะครับ พริกกับกระเทียมนะครับ ให้ละเอียดแล้วนะ เราก็จะใส่นะครับ น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าลงไปไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ทัพพีหนึ่งทัพพีนะครับ จากนั้นเราก็จะใส่มะเขือนะครับ มะเขือเทศนะครับ มะนาวนะครับ แล้วก็มะเขือที่เราหั่นไว้ครับ ไม่ต้องโขลกแรงนะครับ อันนี้โขลกแค่ให้มะเขือเทศมันแตกแค่นั้นเองนะครับ เป็นมะเขือเทศเล็กๆนะครับ จากนั้นเราก็ใส่พริกนะครับ ใครถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากเผ็ดมากเราก็ใส่น้อยๆนะครับ จากนั้นก็โขกๆนะครับ คลุกให้มันเข้ากันนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปนะครับ 2 ช้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ผงชูรสนะครับ หรือถ้าใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ก็คือผงนัวนั่นแหละนะครับ ใส่น้ำปลาเข้าไป เล็กน้อยนะครับ เพราะน้ำปลาร้าเราใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะมีรสเค็มอยู่นะครับ จากนั้นก็โขลกนะครับ แล้วก็นำมะนาวมาบีบลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ วัตถุดิบของเรา นะครับ วัตถุดิบหลักนะครับ ก็คือไผ่บงหวานนะครับ ก็จะดูออกมาน่าจะเริ่มทานแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ จะนำ ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกลงมาเลยนะครับปลาหมึกอันนี้เราลวกไว้แล้วนะครับ สุกแล้ว นี่ครับ เมื่อคนเข้ากันแล้วก็ตามมาด้วยกุ้งเลยนะครับ อันนี้เป็นกุ้งสดนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้าโขลกนะครับ คนคนคนนะครับ ให้มันเข้ากัน นะครับ นี่ครับก็ดูน่าทานไหมครับ แล้วก็จะมีผักนะครับ ใช้ผักแก้มหรือกินกับเป็นเมี่ยงนะครับ ต้องมีผักเยอะๆนะครับ นี่ตัวนี้ เพิ่มพริกนิดนึงนะครับ รสชาติจะได้แบบ จัดจ้านนิดนึงนะครับ เพิ่มเติมน้ำปลาร้านิดนึง นะครับ แล้วก็ แค่นี้นะครับก็ เสร็จสำเร็จนะครับ ตำทะเลนะครับไผ่บงหวาน นะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับจากนั้นเราก็ เตรียมลงจาน ขึ้นโต๊ะนะครับ นี่ครับก็คือตำทะเลนะครับไผ่บงหวานก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกท่านเลยที่ติดตามช่อง VK ตลอนทัวร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณมากครับ